สวัสดีค่ะเมย์ค่ะ วันนี้เมย์มาอยู่ตำบลบางปลากดอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงด้านหน้านี้นะคะ เราจะทำการแบ่งขายนะคะ เนื้อที่นะคะสองไร่สามสิบแปดตารางวานะคะ เราจะแบ่งเป็นแปลงย่อยนะคะ คอยติดตามนะคะ ที่ดินแบ่งขายตำบลบางปลากดอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก เร็วๆนี้นะคะ แอด ไอ ดี ไลน์เมย์นะคะ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า แปด สอง เก้า เจ็ด เก้า ค่ะ อันนี้คือบรรยากาศของแปลงที่ดินที่เราจะทำการแบ่งขายนะคะ เสาไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ที่เมย์ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ หน้าแปลงที่ดินนะคะ จะติดถนนในโครงการเลยนะคะ อันนี้คือถนนในโครงการนะคะ แล้วพบกันนะคะที่ดินแบ่งขายตำบลบางปลากดอำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายก เร็วๆนี้นะคะ แล้วพบกันนะคะสำหรับวันนี้เมลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ